เค็มแดง
สบายดีทุกคน วันนี้มาก้อยกุ้งนำกันเด้อทุกคนมื้อนี้ก้อยกุ้งน้ำคลองเนาะ ปกติก็มีตัวน้อยๆเนาะมื้อนี้มีตัวบักใหญ่นี่
อืม
ส่วนแต่ละเทื่อนี่ได้แต่ตัวน้อยๆนี่ได้ตัวบักใหญ่เนาะ ส่วนผสมของมันก็มีหยัง มีบักปีเนาะ
อืม
บักปีเกลือแป้งนัว ผักหอมทุกคน
มัก หอม
ผักหอม
เผ็ด
อืมแป้งนัวสไลด์เสียบหลายสไลด์สไลด์กับผมโลน
อ้าวจู้นั่นบ่มาสำนึกจู้มันซ้อนนั่นน่ะ
สไลด์มามาอยู่หาได้ไหม กินนำกันทุกคน มาเด้อ อืม
กันกำบ่มีใส่อันนั้นมาว่านเนาะ
เออใส่นั่นก็ได้ได้คักเนาะนี่ อืม
โอ้เนี่ยนี่นะ
แซ่บๆกันทุกคนเออ
กินมันนั่นบีบใส่หน้า
อันนี้ก็คือ หอมมาจะใส่เนาะ
อืมยังมักนาวก็ได้
แล้วตัวนี้เออแล้วก็มีมะนาวคือว่ามันส้มเด้
อืม
นัวส้มนัว เนาะ มะนาวบีบใส่ ให้มันส้มหน่อยนึงบ่เห็นบ่
อืม
สิส้มหลายก็บ่แซ่บปานใด
ตรงนั้นก็บ่แซ่บ
ส่วนนี้ก็เป็นหวัดเด้อทุกคนเสียงก็ได้ มากินนำกัน ก้อยกุ้งแซ่บๆทุกคน
ผสมแล้วบ่
กำลังผสมมันเนาะใส่เมียงกันนี่ใส่ข้าวคั่วบ่
อืม
เออนี่ใส่ข้าวคั่วใส่บักนาวแล้วใส่ข้าวคั่วทุกคนข้าวคั่วนี่สไลด์ก็หอม
ตำบ่อยาก
สไลด์
ใส่ลายบ่พากินข้าวนำ
แลกติ
อืม เบิ่งเสียงเพลงก็ได้เนาะ ประกอบเนาะ เออเพลงก็เริ่มมาแล้วทุกคนมาแล้วเพลง
พอแล้วติเนาะพอน่ะ
พอแล้ว ข้าวคั่วนี่หอมดีเว้ย หอมเคยคั่ว เอามามาทุกคนมากินนำกันมา นี่ใส่บักหอมแล้วมื้อนี้ใส่บักเผ็ดบักหอมเนาะ อ่าโถ่
ซอยก็บ่แลกก็หอม
มื้อนี้ก็พอได้หลายอยู่มีแต่ตัวใหญ่ปกติได้แต่ตัวน้อยได้
พูดน่ะว่ามันน้อยละติ
หลายเติบได้ตายแล้วทุกคนนะโอ้มามากินนำกัน แซ่บๆมื้อนี้ เด็กคนแล้วมื้อนี้
ชัดเจนเนาะ
สอดแจกมื้อนี้นะทุกคนสอดแจกมื้อนี้
ดูทุกขั้นตอนเลย
ทุกขั้นตอนเลยนะ ใจเฮากระทายเฮาเบิ่งแล้วเฮาเวลาเฮ็ดกินเนาะซาบ่
อืมก้อยเอิ้นเอิ้นก้อยก้อย
เออซา เออก้อยกุ้งเนาะอันนี้บ่แม่นกุ้งเต้นเนาะ ตัวนี้เป็นกุ้งเต้นเพราะมันตายแล้ว
มันตาย
มันตายแล้วเป็นกุ้งเต้นนี่ นะแต่บางคนก็ว่ากุ้งเต้นแต่ว่าอันนี้ก็กุ้งสดคือกันแต่มันตายแล้วทุกคน
มาซิมดู
เอาซิมซิมซิม อืมเกี่ยวซิมมาเกี่ยว
ซิมบ่หยังก็บอกมักแนวใด
เดี๋ยวซิมมาเกี่ยว
เดี๋ยว
สมบ่
ไปก่อน
เอาจิ เอามาไกลหน่อยนึงติ อืมเอาใส่เสียงไฟนะ
มากินนำกันทุกคน กินนำกัน บรรยากาศนี่ก็อยากสิหนาวๆเด้ ดึกมาสิหนาวๆแล้วทุกคนนี่ใส่บักนาวไว้เนาะมันบ่ส้ม
เกลือเป็นนัวเด้
เอาลงอีกนะ
เก็บแป้งนัวนี่คือว่าหยัง
เอาลงอีกเอาลง
ว่าใส่เกลืออีกหน่อยหนึงก่อนบ่
เสียงไฟเอาลงหน่อยนึง
น้ำปลาใส่เอาเนาะ
อืมเออน้ำปลาใส่แม่นละ
เออ
โอ้นี่ใส่มักนาวหน่อยหนึงก่อนทุกคนใส่มักนาวแล้วก็ อืม เออบัดนี้ใส่ น่าจะโอเคละซิไหมก็
มามาหน่อย ก้อยกุ้งนี่นะหน่อย
มามามาทุกคน
กำลังสิเริ่มเด้อนี่นะมามา เห็นบ่กำลังเริ่มเด้อนี่
โอเคโอเคทุกคนนี่กำลังเริ่มดีๆกำลังคนดีๆเนาะวันนี้ น่าจะโอเคละ วันนี้นะทุกคน แซ่บบ่ได้บัดนี้นะ
เอิ้นหยังก็ก้อยกุ้งบ่
ก้อยกุ้งเด้ เอาเอ่ยใส่แป้งนัวละ
ใส่แล้วเด้
โอ้ใส่แป้งนัวแล้วโอเคละซิมอีกครั้งได้ไหมซิมไหม
ชิมลายอิ่มเด้อ
บ่ห่อหนึ่งประมาณหนึ่ง
อ๋อซิมแล้วก็อิ่มเสียไปมา
บ่ยัง ยังยังวะ
ยังบ่พอข้าวอะ
อืม
พอครัวหนึ่ง
บ่แม่นข้าวเหนียว
เอาเนี่ย
บ้าอยู่ว่า จะเดินพอแล้วก็พอเลย เอา
บ่เฮ็ดหนึ่ง
แม่นบ่
บอกเพชรเดี๋ยวมากลับเอาไปกลับเอาเขามาแซ่บดูแซ่บเราเอ่ยดิ
เกลือเป็นนัวนะห่อมาแล้วหนึ่ง
อืมพอแล้วเนื้อพอแล้วเนี่ย
คันห่อแล้วก็ห่อก็
อืมพอแล้วเนี่ยเราแซ่บแล้วดิ
คันบ่ห่อแล้วมันได้ตึม
พอแล้ว นี่ว่า ตักแล้วเนาะ ทุกคนตักแล้วแล้วก็ เกียมยอแล้วก็ไปกินทุกคนวันนี้คือว่าแซ่บสุดเลยวันนี้ ไปกินกุ้งน้ำคลองแซ่บๆนำกันเด้อทุกคน คลิปของเราที่สุดลงแล้วได้กินเนี่ยเราจะบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะเพราะว่ามันหลายคนแล้วก็ถ่ายกันแบบ มารยาทเลยทุกคน มา มากันจะลืมนะทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
อืมแล้วมาพริกใส่กุ้ง
Subscribe ทุกคนเด้อขอขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเราเด้อขอบใจหลายๆทุกคน